สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสวัสดีเด็กๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้ครูหนอมก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูหนอมจะพาเด็กๆนั้นเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำนามนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำนามนะคะ สิ่งที่ครูหนอมจะฝากเด็กๆก็คือ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะลูก นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูหนอมลงคลิปให้นะคะ เด็กๆจะได้ไม่มีงานค้างๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูหนอมฝากนะ เรามีแบบฝึกหัดที่ทำทุกวัน ยกเว้นวันไหนที่เราเรียนเรื่องต่างๆ อย่างวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำนามนะคะ เรามาดูว่าคำนามเป็นยังไงนะคะ แล้วครูหนอมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคำนามให้ฟังหลังจากที่เด็กๆดูแล้ว แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ ทำด้วย สิ่งที่ฝากและเป็นห่วงมากที่สุดคือ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด นะคะ หลังจากที่ บางคนมาเรียนในออนไซต์แล้ว คุณหนอมเดินเปิดหนังสือแบบฝึกหัด บางคนยังไม่ทำเลยนะคะ จริงๆนะ บางคนยังไม่ทำแบบฝึกหัดเลย อันนี้คือสิ่งที่ครูหนอมฝาก ให้เด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดให้เป็นประจำ เข้าไปดู ตามไทม์ไลน์ นะคะ ว่าครูหนอมสั่งงานอะไร อย่าเพิกเฉย อย่าเล่น นะคะ ถึงเราจะไม่ได้เรียนออนไลน์ เราจะเราเรียน on demand มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการเรียนออนไลน์ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูหนอมฝากเด็กๆทุกคนนะ นะคะ เด็กๆปสามทุกคน ต้อง ทำแบบฝึกหัดในรายวิชาภาษาไทย ถ้ามาเรียนที่โรงเรียนครูหนอมเปิดหนังสือแล้วใครยังไม่ทำ นะคะ กรุณา กลับไปทำให้เรียบร้อย บางคนทำเรียบร้อยดีมาก อันนี้ชื่นชม นะคะ บางคนส่งคุณหนอมมาเลย คุณหนอมเปิดดูตลอดนะคะ แล้วก็ดูตลอดว่าใครส่งงานบ้าง ใครไม่ส่งงานบ้าง คุณหนอมเช็คนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ อันนี้ อยากให้เด็กๆนั้นมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้ นะคะ ไม่ว่าจะเรียนที่โรงเรียน หรือว่าเรียนที่บ้าน ถ้าเรามีความรับผิดชอบไม่ต่างกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณอ๋อมฝากนะ อ่า ทีนี้คุณอ๋อมจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ วันนี้จะเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับคำนาม หลังจากที่คุณอ๋อมพูดมาแล้ว เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำนามกันนะคะ คุณอ๋อมจะยังไม่พูดมากนะคะ คุณอ๋อมจะให้เด็กๆนั้นดูก่อนว่าคำนามที่คุณอ๋อมจะ share screen ให้เด็กๆดูนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คุณอ๋อมจะ share screen เกี่ยวกับคำนามให้เด็กๆได้ดู นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้ คือคำนามนะคะ เขาบอกว่าคำนามคืออะไร คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ อันนี้คือคำนามนะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆ สภาพกริยาอาการทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เขาเรียกว่าคำนาม ดูนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณนำให้เด็กๆได้ดูนะคะว่าคำนามคืออะไรนะคะ อ่าก็บอกไปแล้วว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของ หรือสถานที่ต่างๆ ตามสภาพกริยาอาการ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ อ่า ทีนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา คุณมีสิ่งนี้ให้เด็กๆได้ฟัง อ่า ให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะอันนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับคำนามนะคะ อ่า เป็นรุ่นพี่ของพวกหนูนะ เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกิติยา ที่เขาไปเรียนต่อนะคะ ในระดับมหาลัย เขาเรียนที่มหาลัยมหาสารคาม ในเอกวิชาภาษาไทย อ่า มีพี่เราคนหนึ่งเป็นผู้ชาย อ่า
เรียนภาษาไท
อ่า ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ
ย มีมากมายมากม
อันนี้เป็นพี่ตินิวนะคะที่เขาทำ
ี เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ตอนนี้คือเรื่องคำนามอันคำนามนี้ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของทั่วไปให้จำไว้นะทำอย่างไรนะถึงจะจำได้
ตอนนี้พี่ตินิวนี้
คุณครูจะสอ
ศึกษาอยู่ที่ปีสี่
น
กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนผดุงนารีนะคะ
คำนามมีอยู่ห้าประเภทมันเป็นเรื่องที่พิเศษมามามาเรียนพร้อมกัน
ประเภทที่หนึ่งสมัญญานามสมัญญานาม ใช้เรียกทั่วไปไม่เจาะจงไม่เจาะจงกางเกงกระโปรงโรงเรียนโรงงานโรงพยาบาล ประเภทที่สองวิสามัญวิสามัญวิสามัญญานามเรียกทั่วไปใช้เจาะจงเช่นปลากระพงประเทศฮ่องกงแม่น้ำโขงจังหวัดสมุทรสงคราม ประเภทที่สามมาเรียนอาการละนาม ขึ้นต้นด้วยการและความ มีตัวอย่างดังนี้
ความดีความสวยความร่ำรวยความงงงวยการวิ่งการเดินการกระโดดการขับรถความรักความโกรธความอดทนความสับสนและความมั่งมี
ประเภทที่สี่ประเภทที่สี่ประเภทที่สี่สมุหนามสมุหนามสมุหนามวางไว้หน้านามไว้หน้านามไว้หน้านามเพื่อบอกหมวดหมู่ ประเภทที่ห้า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 ลักษณะนามลักษณะนามลักษณะนามวางไว้หลังนามไว้หลังนามไว้หลังนามบอกลักษณะของนาม
มีตัวอย่างดังนี้แม่น้ำหาสายไก่หาตัวดอกบัวหาดอกมะกอกหาผลถนนหาสาย
คำนามแสนง่ายห้าชนิดมีแค่นี้จงจำให้ดี
จำให้ดี
อ่าจบลงไปแล้วนะลูกอ่าจบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเพลงคำนามนะคะ เด็กๆพอที่จะรู้แล้วว่าคำนามคืออะไรนะคะ เหมือนกับที่คุณหนอมบอกเมื่อต้นว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของ และสถานที่ต่างๆ เป็นได้ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนนะคะ ในระดับป สาม เขาให้เราทราบแค่ว่าคำนามหมายถึงอะไร นะคะยังไม่ได้เจาะจงลงไปว่ามีอาอาการนามมีสมุหานามมีวิสามายนามมีลักษณะนามพวกนั้นเขายังไม่ให้ทราบ นะคะเขายังไม่ได้พูดถึงในส่วนนี้ว่าวิสามายนามเป็นยังไงลักษณะนามลักษณะนามนี้มีพูดถึงในระดับป สาม นะคะอ่าเด็กๆมาดูเนื้อหาของคำนาม ตามที่คุณหนอมบอกไปแล้วว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆรวมทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต นะคะ อันนี้คือคำนามอ่าเด็กๆดู คำนามมีห้าชนิด เหมือนกับที่ครูหนอมพูดเมื่อกี้เนี่ยคำนามมีห้าชนิดหนึ่งสามายนามสายมาสามายนามคือคำนามไม่ชี้เฉพาะ สองวิสามายนามคือคำนามที่ชี้เฉพาะ สามอาการนามคือคำนามที่แสดงอาการต่างๆสี่ลักษณะนามคือคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม บอกลักษณะนาม ห้าสมุหนามคือคำนามรวมหมู่ อันนี้คือคำนามนะ ฟังนะคะอันนี้คือคำนามแต่ของป สาม ไม่ได้ระบุลงไปชี้ชัดขนาดนั้นแต่คุณหนอมเอามาให้เด็กๆได้ดูว่าคำนามมีกี่ชนิด แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราเรียนคือ อันหนึ่งคือข้อที่สี่คือลักษณะนาม ให้เด็กๆสามารถบอกได้ว่าอย่างสมมุติว่าคอมพิวเตอร์เขาเรียกลักษณะนามว่าอะไร สมุดเรียกว่าอะไรหนังสือแบบนี้นะคะอ่าเรามาต่อนะคะ หนึ่ง สามายนาม สามายนามคือคำนามไม่ชี้เฉพาะ คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆโดยไม่ชี้เฉพาะ อย่างเช่นแม่ ลิง ดอกไม้ โรงเรียน เก้าอี้ ภูเขา อันนี้ยังไม่ได้ชี้เฉพาะนะคะ เป็นคำนามที่เป็นคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆนะคะ ต่อไป วิสามายนาม เป็นคำนามชี้เฉพาะ คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะตั้งสำหรับเรียกคน สัตว์สิ่งของและสถานที่เพื่อให้รู้ชัดว่าเป็นใคร หรืออะไร เนี่ยอย่างชื่อวันทอง ชื่อโดเรมอน ชื่อวัดก็วัดผาซ่อนแก้ว ชื่อโรงเรียน อย่างโรงเรียนของเราก็ระบุไปเลยค่ะ ชี้เฉพาะไปเลย โรงเรียนอนุบาลกิติยา โรงเรียนที่มีอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม โรงเรียนหลักเมือง โรงเรียนสารคามพิทยาคม โรงเรียนผดุงนารี ใช่หมดเลยนะคะ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม อันนี้คือเราชี้เฉพาะไปเลย บอกว่าโรงเรียนนั้นชื่ออะไร นะคะ อย่างชื่ออย่างชื่อเนี่ยชื่อวันทอง อย่างชื่อของหนูเนี่ยชื่อใบบัว ชื่อต้นข้าว อ่าชื่ออังเปา ได้หมดเลยนี่คือการชี้เฉพาะบอกชื่อ จะเป็นชื่อจริงก็ได้ จะเป็นชื่อเล่นก็ได้ เขาเรียกว่าคำนามชี้เฉพาะ นะคะ วิสามยนามคือคำนามชี้เฉพาะ อ่าให้เด็กๆเข้าใจนะ อ่าต่อไปนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อสังเกต ข้อสังเกตคือสามยนามข้อที่หนึ่ง สามยมาสามยนามข้อที่หนึ่งนักเรียน อำเภอ ดาว อันนี้ไม่ได้ชี้เฉพาะนะแค่บอกว่านั่นคือนักเรียนยังไม่ได้บอกว่านักเรียนคนนั้นชื่ออะไร อำเภอยังไม่ได้พูดเลยว่าอำเภอเมือง หรืออำเภอกันทรวิชัยยังไม่ได้พูดนะลูก แค่บอกว่านั่นคืออำเภอ นั่นคือจังหวัด นั่นคือนักเรียนนั่นคือดาว ยังไม่ได้ระบุว่าดาวอะไร แต่ถ้าเป็นวิสามยนามเขาจะมาชี้เฉพาะ เขาจะมาระบุแล้วว่าเด็กชายคนนั้นคือเด็กชายสมพงษ์ เอาอยู่อำเภอกันอยู่อำเภอชุมพอชุมแพ อำเภอกันทรวิชัยอำเภอบรบือ อำเภอเมืองมหาสารคาม อำเภอแกดำ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ ได้หมดเลยอำเภอวาปีปทุมอำเภอนาดูนได้หมดอันนี้คือการชี้เฉพาะนะคะ ดาวลูกไก่ อ่าชี้มาแล้วว่าดาวอะไรคือดาวลูกไก่ อันนี้คือการชี้เฉพาะนะคะ อ่าเด็กๆถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจหรือเด็กๆสงสัยสามารถสอบถามครูหนอมได้นะ อ่าต่อไป เรามาพูดถึงอาการนาม อาการนามคือคำนามที่เกิดจากการนำคำ คำว่าการหรือความ อ่านำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ เพื่อแสดงความเป็นไปต่างๆ อย่างเช่นการออกกำลังกายเนี่ยเห็นไหมเขามีภาพให้ดูด้วยลูกว่าการออกกำลังกาย ความแห้งแล้งเขาก็จะมีภาพความแห้งแล้งให้เด็กๆได้ดู การอ่าน อ่า อันนี้คืออาการนาม จะมีคำว่าการนำหน้ากับคำว่าความ นำหน้าอะไรนำหน้าคำวิเศษ และนำหน้าคำกริยา นะ ต่อไป เด็กๆดู เขาบอกว่าระวังนะ คำว่าการและความหากนำหน้า ออกจากคำกริยาและคำวิเศษ คำนั้นจะเป็นสามายนาม หรือวิสามายนามอย่างเช่น การบ้าน การเมือง การไฟฟ้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อันนี้ของป สาม คือคุณหนอมอธิบายให้ฟังเฉยๆเราของเรานั้นยังไม่ได้ระบุลงไปมากขนาดนี้แต่คุณหนอมเอามาให้เด็กๆได้เรียนได้รู้ถ้าขึ้นป สี่ หนูจะ ได้ยิน เหมือนกับที่คุณหนอมสอนณตอนนี้นะคะส่วนของป สาม ถ้าเป็นเนื้อหาจริงๆของป สาม เขาต้องการให้เด็กๆได้รู้แค่ว่าคำนามคืออะไรเขาต้องการให้เด็กๆได้รู้แค่ความหมายของคำนามว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้เราได้รู้แต่ครูหนอมเอามาให้เด็กๆได้รู้เพิ่มมากขึ้น นะคะ อ่า ต่อมา มาดูที่ลักษณะนาม อันนี้คือขอป สาม ก็ต้องรู้แค่รู้ข้อเดียวคือคำว่าลักษณะนาม นะคะลักษณะนามคือคำนามที่บอกลักษณะของนามข้างหน้าซึ่งมักจะใช้ตามหลังคำที่บอกจำนวนอย่างเช่นคำว่าแผ่น ผลคัน หลังเส้น ดูนะคะเด็กๆดูนะอย่างคำว่า พระสงฆ์ ลักษณะนามของพระสงฆ์คือรูป อ่าบอกลักษณะนามนะสีแดงนี้คือบอกลักษณะนามพระสงฆ์หนึ่งรูป อ่าพระพุทธรูปหนึ่งองค์ บอกลักษณะนามหนึ่งเหมือนกันนะคะ มะม่วงสองผลเขาก็ให้รู้ว่าเนี่ยคือมะม่วงมะม่วงก็มีหนึ่งมีสองก็มะม่วงสองผล บอกลักษณะนามของมะม่วงก็คือผล บอกลักษณะนามของพระพุทธของพระพุทธรูปก็คือองค์บอกลักษณะนามของพระสงฆ์ก็คือรูป หนังสือเหมือนกันลูกหนังสือสี่เล่ม ลักษณะนามของหนังสือคือคำว่าเล่ม ซึ่งหนังสือที่กองอยู่ตรงนี้มีอยู่สี่เล่ม นะคะอ่าตู้หนึ่งหลังเขาก็บอกลักษณะของตู้ กระจกหนึ่งบานเขาก็บอกลักษณะของกระจก ดินสอหนึ่งแท่ง โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ใช่หมดเลยนะคะ ล่มหนึ่งคัน แบบนี้ได้หมด นะคะอันนี้เป็นการบอกลักษณะนาม อ่าอันนี้คุณหนอมอธิบายให้เด็กๆได้เข้าใจนะคะใครยังไม่เข้าใจใครยังสงสัยถามคุณหนอมได้ไม่ว่ากันนะคะ อ่าเด็กๆมาดู อันต่อมาคือสมุหนาม สมุหนามคำนามรวมหมู่คือคำนามที่บอกลักษณะของคน พืชสัตว์สิ่งของที่ รวมกันอยู่เป็นหมวดเป็นหมู่ เป็นพวกเช่น คณะ กลุ่ม ฝูง อย่างช้าง ลักษณะการรวมกลุ่มรวมหมู่รวมฝูงของช้างช้างเขาเรียกเป็นโขลง ช้างโขลงช้างเนี่ยเห็นไหมลูกช้างมันจะอยู่หลายตัว เขาไม่รู้เขาถ้าช้างหนึ่งตัวหนึ่งมีหนึ่งเขาเรียกว่า เชือก ช้างหนึ่งเชือก แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งเขาเรียกว่าโขลง นะ ต่อไปดูผึ้ง เด็กๆดูผึ้งผึ้งก็มีมากกว่าหนึ่งตัว ผึ้งฝูงผึ้งถ้ามีมากกว่าหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นฝูง คนกลุ่มอ่ากลุ่มคนก็มีมากกว่าหนึ่งก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม อ่าฝูงมดเหมือนกับผึ้งเลยใช้คำว่าฝูงเหมือนกัน นะคะมดมีหลายตัวเขาก็เรียกว่าฝูง คณะลิเกมากกว่าหนึ่งคือคณะ คณะหมอลำมากกว่าหนึ่งก็คือคณะ นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสมุหนามนะ อ่าเด็กๆว่ายากไหม อ่าไม่ยากนะคะสำหรับคำนามนะ อ่า ทีนี้เรามาดูข้อสังเกต อ่า อันที่สี่ ลักษณะนามนกหนึ่งฝูงกำลังบินมาที่ไร่ นก คำว่าฝูงอ่าฝูงนี้ใช้กับนกนะคะนั่นกำลังบินมาที่ไร่ฝูงอยู่หลังจำนวน หรือหลังคำนามเป็นลักษณะนาม นะคะส่วนสมุหนามฝูงนกกำลังบินมาที่ไร่ คำว่าฝูงอยู่หน้าคำนามเป็นสมุหนาม ไม่ยากนะ เดี๋ยวขึ้นป สี่ หนูได้เจาะลึกแน่ๆ ของป สาม ให้รู้แค่ความหมายเหมือนที่คุณหนอมบอก ถ้าเด็กๆรู้ความหมายของคำนามเด็กๆก็สามารถทำข้อสอบในรายวิชาภาษาไทย ในเรื่องคำนามได้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดู เขาบอกว่าทบทวนความเข้าใจ อ่าอันนี้เขาเป็นการมาแยกนะคะแยกคำสามายนามและวิสามายนามกัน มีคำว่าปากกาพายงามครูพัชรี ดาวเสาร์วัดแมวอินเดียต้นไม้หนังสือพิมพ์สมุด เอาสามายนามมีคำว่าปากกา วัด แมวต้นไม้สมุด ส่วนวิสามายนามคือการชี้เฉพาะ ส่วนสามายนามไม่ได้ชี้เฉพาะ วิสามายนามชี้เฉพาะคือพายงามเป็นชื่อเป็นชื่อตัวละครตัวหนึ่ง พายงาม ครูพัชรี ดาวเสาร์อินเดียเป็นบอกประเทศ หนังสือพิมพ์ นะคะไม่ยากนะ อ่าเห็นไหมอันนี้ทบทวนความเข้าใจคำใดเป็นอาการนาม คำที่เป็นอาการนาม การเขามีคำว่าการใช่ไหมลูก การเรียน ความอดทนความร่ำรวยความคิดส่วนการบ้านกับการประปาไม่ใช่ นะคะ ต่อมา อันนี้ บอกลักษณะนามของคำ คำว่าบ้านตึกมุ้งลักษณะนามใช้ว่าหลัง คำว่ารถช้อนฉัตรใช้คำว่าคัน พระสงฆ์สามเณรชีใช้คำว่ารูป ปืนข้าวหลามใช้คำว่ากระบอก มะม่วงชมพู่ส้มโอใช้คำว่าผล นะคะ อันนี้นะ อ่าแล้วก็ทบทวนความเข้าใจ คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดเป็นคำสมุหนาม อ่าเขาก็จะบอกว่าฝูงลิงอาศัยอยู่บนต้นไม้ถูกต้อง ลิงถ้าอยู่มากกว่าหนึ่งก็คือเป็นฝูง กลุ่มคนเริ่มทยอยกลับบ้านคนถ้ารวมตัวมากกว่าหนึ่งก็คือกลุ่ม โขลงช้างทำลายพืชผลของชาวบ้านโขลง ก็มากกว่าหนึ่ง ใช่ไหมคะ รถหนึ่งคันบรรทุกคนได้มากได้สี่คน ไม่ใช่ นะคะอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นการฝึกทำข้อสอบ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ ว่าข้อสอบที่คุณครูส่งให้เนี่ย มันถูกต้องไหม ถ้าว่างคุณหนอมจะเฉลยให้ คุณหนอมจะดูว่าเด็กๆจะได้กี่คะแนน มันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมดอยู่ สี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง ขันในข้อใดเป็นคำนาม ขันในข้อใดเป็นคำนาม ไก่ขันในตอนเช้า ขอไข่ สมชายขันน็อตให้แน่น คอควาย เขาทำงานอย่างแข็งขัน ข้อที่งองู แม่ใช้ขันตักน้ำมาล้างจาน ข้อไหนเป็นคำนามนะคะคำคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆย้ำ ข้อที่สอง ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำนามทุกคำกอไก่มีไก่กับจิน ขอไข่มีข้าวกับขาว คอควายมียายกับย่า งองูมีนกกับน้อยนะคะอ่าทำมานะ ต่อไป ข้อที่สาม ฝูงผึ้งกำลังช่วยกันสร้างรัง คำว่าฝูงเป็นคำนามชนิดใด ฝูง ก็ลักษณะนาม ขอสมุหนาม คอสามายนาม งอวิสามายนาม ข้อไหนคะ เด็กๆดูนะ ต่อไปข้อที่สี่ เสื่อม้วนนี้มีหลายผืน ข้อความนี้มีคำนามกี่ชนิด เสื่อม้วนนี้มีหลายผืนมีคำนามกี่ชนิด ก็สองชนิด ขอสามชนิด คอสี่ชนิด งอห้าชนิด อ่า หมดแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะ ให้เด็กๆดูบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะจำได้ว่าคำนามคืออะไรนะคะ ถ้าเด็กๆจำได้ว่าคำนามคืออะไร เด็กๆสามารถทำข้อสอบในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องคำนามได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคำนามที่คุณหนอมอธิบายให้เด็กๆได้ฟัง คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆนะเด็กๆจำเอาไว้นะลูก ทีนี้คุณหนอมมีสิ่งที่คุณหนอมมีมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำต่อนะคะอ่าคุณหนอมมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำนะคะอ่าคุณหนอมขออนุญาต share screen เกี่ยวกับแบบฝึกหัดไม่ยากนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยที่เกี่ยวกับคำนามอ่าเพื่อนที่เข้ามาเรียน onsite เขาเห็นบอกว่าไม่ยากคุณหนอมครับผมขอทำไปก่อนได้ไหมคุณหนอมเลยอนุญาตให้ทำนะคะ หน้านี้ง่ายมากหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะอ่าหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดง่ายมากลูกหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่สามเขาบอกว่าฝึกการใช้ภาษา อ่ะดูภาพปริศนาแล้วหาคำนามเขียนในกรอบตามหมวดหมู่ เด็กๆก็หาภาพเลยลูก เด็กๆหาภาพตรงนี้อย่างภาพสัตว์มีอะไรบ้าง สัตว์มีอะไรเด็กๆก็เขียนลงไปมียีราฟ มีกระต่ายมีเต่ามีสุนัข มีอะไรอีก เด็กๆก็เขียนลงไปเลยลูก เด็กก็เขียนลงไปตรงช่องสัตว์ ส่วนสิ่งของสิ่งของมีอะไรบ้างคะสิ่งของมีโทรศัพท์ มีโทรทัศน์ มีฟุตบอล มีแว่นตา มีไม้บรรทัด มีอะไรอีกเด็กๆก็เขียนลงไปเลยค่ะ ส่วนพืชมีอะไร เด็กๆก็เขียนลงไป มีดอกไม้ มีมะเขือ มีผักกาดขาว มีใบตอง มีมะม่วง เด็กๆก็เขียนลงไป นะคะอันนี้เด็กๆทำเองนะ อันนี้คืองานที่คุณหนอมให้เด็กๆได้ทำในชั่วโมงนี้ นะคะให้เด็กๆดูคำนามพอดูคำนามเสร็จให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดให้เรียบร้อยด้วย อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝาก นะคะคุณหนอมฝากเด็กๆมีงานงานที่คุณหนอมให้เด็กๆมีแค่นี้ นะคะไม่ยากให้เด็กๆทบทวนด้วยเกี่ยวกับคำนามและคนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดบทที่สิบเลยคุณหนอมฝากให้เด็กๆย้อนกลับไปทำแบบฝึกหัดบทที่สิบให้เรียบร้อย อย่าให้มีงานค้างค้างนะลูก นะอย่าให้มีงานค้างค้างถ้ามันมีงานค้างมันจะเป็นดินพอกหางหมู งานวิชานี้ก็ไม่เสร็จงานวิชานั้นก็ไม่เสร็จงานวิชานี้ก็ไม่เสร็จ รวมแล้วมันจะหลายวิชา คุณหนอมฝากนะคะอ่ะส่วนวันนี้คุณหนอมพอแค่นี้นะคะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ